flower Y Channel
พบกับ flower Y นิยายวาย เรื่อง บอสคร้าบใจผมสั่น ตอนที่ 12 ตอน เดตแรก ต้นหลิวพลาด พี่ซันครับ จะพาหลิวไปไหนครับ นี่มันไม่ใช่ทางกลับคอนโดนะ หลิวจำได้ ความลับครับ ความลับไม่ได้ บอกมาเลย จะลวงหลิวไปฆ่าหรือเปล่าเนี่ย น่ารักแบบนี้ ใครเขาลวงไปฆ่ากัน มีแต่ลวงไปทำอย่างอื่น ลามก คิดไปถึงไหนครับ หึ สาบานเถอะครับ ว่าไม่คิด คิดครับ นั่นไง ปีศาจชัดๆ ผมพูดพร้อมหันหน้าหนีจากคนขับรถไปมองข้างทาง อยู่กับคนนี้ทีไร ทำไมผมรู้สึกว่าตัวเองทำตัวเหมือนสาวน้อยขึ้นมาทุกวันเลยนะ น่ารักตายละ ไอ้หลิวเอ้ย มึงเนี่ย ทำไปได้ น่ารักจังครับ คิดยังไม่ทันไร มีคนมองว่าน่ารักแล้วหนึ่ง ปากหวานนะครับคนนี้ แต่ก็เปิดมาแล้ว ก็เล่นกลับเลยแล้วกัน จะได้ไม่โกง แล้วรักหรือเปล่าครับ คู่สนทนาของผมมองหน้าผมสลับกับมองทางอยู่พักหนึ่ง ไม่กล้าเล่นต่อดี เกมนี้ผมต้องชนะแน่ครับ เพราะผมรู้ว่าพี่ซันแค่ชอบผม แต่คงไม่ถึงกับรักหรอกมั้ง ผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจ ว่าเขายังไม่กล้าพูดคำนั้นแน่นอน รักครับ รักมาก ตูมระเบิดลงผมครับ แทบจะไม่เหลือซากเลยก็ว่าได้ แอร์รถไม่เย็นอีกแล้วหรอครับ หน้าแดงเชียว คนพูดส่งยิ้มให้อย่างผู้ชนะ ใช่ครับ ผมแพ้ แพ้ราบคาบเลย เพราะคำว่ารักคำเดียวแท้ๆ น้องหลิวครับ ที่พี่พูด เชียร์ เว้นไว้ซะนานเลย คนรอฟังใจจะขาดอยู่แล้วครับ อย่าบอกนะ ว่าแค่ล้อเล่นน่ะ ผมไม่ยอมจริงๆด้วย ที่พี่พูด พี่พูดจริงนะครับ ครับครับครับ ที่พี่บอกว่ารัก คือพี่รู้สึกแบบนั้นจริงๆ ไอ้ที่รอลุ้นอยู่ก่อนหน้านั้น ตอนนี้กลายเป็นอึ้งปนเขินไปแล้วล่ะครับ คนบ้าอะไร บอกรักหน้าตาเฉยได้ขนาดนี้ ไม่คิดถึงใจคนฟังบ้างเลยว่ามันจะทำงานหนักขนาดไหน ปากนี่ก็ควบคุมไม่ได้ จะยิ้มอะไรเบอร์นั้น เดี๋ยวเขาก็รู้หมดว่าเขิน เขินเหรอครับ ครับครับ <laughs> เปล่าครับ ไม่ได้เขินสักหน่อย ครับ ไม่เขินก็ไม่เขิน แล้วตกลงเราจะไปไหนกันครับ เปลี่ยนเรื่องสิครับ ก่อนที่หัวใจผมจะวายเสียก่อน เพราะคำหวานๆพวกนั้น เราจะไปเดทกันครับ เดทเหรอครับ ครับ ก็ตั้งแต่เราเป็นแฟนกัน พี่ยังไม่เคยพาน้องหลิวไปเดทเลยนะ พี่ก็มัวแต่ทำงาน เดี๋ยวแฟนเด็กของพี่ก็เบื่อกันพอดี ผมก็ว่าจะเบื่ออยู่เหมือนกันนะครับ แต่พอเห็นงานพี่ซันยุ่ง ตารางแน่นทุกวัน วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง แต่แฟนผมน่ะทำไป 28 ชั่วโมงเลยมั้ง แล้วอย่างนี้ ใครมันจะไปเบื่อลงล่ะครับ น่ารักจังนะครับ หยุดหยุดหยุดพูดเลยครับ ตั้งใจขับรถไปเลย มองถนนด้วย ไม่ใช่มองแต่หน้าผม ก็น่ารักอะ ขยันทำให้ผมใจสั่นตลอด คนนี้ จะพูดให้ผมหัวใจวายเลยหรือไง แค่นี้ก็บางไปหมดแล้วใจผม แล้วดูเถอะครับ ยิ้มมาแต่ละที หัวใจผมนี่เต้นถี่อย่างกับพระตีกลองเย็น เวลาเขินนี่ แฟนพี่โคตรน่ารักเลย รู้ตัวปะ ขยี้ ขยี้เข้าไปครับ รู้ว่าผมเขิน ก็พูดอยู่นั่นแหละ ไอ้คนบ้า พอได้แล้วครับ ตั้งใจขับรถไปเลย ผมยังไม่อยากไปลงกองข้างถนนหรอกนะ ครับ ตั้งใจขับแล้วครับ ที่รัก ผมหันไปมองหน้าคนขับรถอีกครั้ง ก่อนจะหันกลับมามองข้างทางอย่างไวเมื่อเห็นรอยยิ้มหล่อๆนั้น ไม่หมดแล้วครับหน้าผม ทำไมวันนี้ขยันหยอดจังนะ หัวใจผมจะวายแล้วนะครับ คุณแฟน ขอมือหน่อยครับ พี่ซันพูดขึ้น เมื่อเราลงจากรถเรียบร้อยแล้ว อะไรครับ ขอมือหน่อยครับ ผมยื่นมือไปจับมือของอีกฝ่ายที่ผายมือไว้รอรับมือของผม พร้อมส่งยิ้มให้ ผมมองไปยังทะเลตรงหน้าที่มีแสงสีส้มของดวงอาทิตย์ยามเย็น กระทบกับผืนน้ำจนเกิดแสงระยิบระยับ แล้วหันมามองหน้าคนตัวสูงที่จับมือผม เดินลงไปยังหาดทราย ก่อนที่ใบหน้าหล่อๆจะหันมาส่งยิ้มให้ อยู่ที่โน่น หลิวไม่ยอมให้พี่จับมือต่อหน้าคนอื่น แต่ที่นี่ไม่มีใครที่เรารู้จัก ไม่มีอะไรให้น้องหลิวต้องกังวล พี่ขอจับมือแฟนพี่อวดใครๆหน่อยนะครับ ว่าคนน่ารักคนนี้ เป็นของพี่ พี่ซัน หลิวขอโทษนะครับ ถึงผมจะอุ่นวาบในหัวใจ เมื่อมองไปยังมือที่เรากุมกันอยู่ แต่ผมก็แอบรู้สึกผิดไม่น้อย กับคำที่พี่ซันพูดมา มันเหมือนผมเห็นแก่ตัวที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ทำตามใจตัวเองทุกอย่าง แต่ลืมคิดไปว่าอีกคนจะรู้สึกยังไง ผมเพิ่งเข้าใจพอแฟนของนาวีก็วันนี้เองว่าที่ปกปิดสถานะไว้ เพราะไม่ใช่ไม่อยากเปิดเผย แต่แค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ขอโทษทำไมครับ ก็ขอโทษที่ทำให้พี่ซันอึดอัดครับ พี่ไม่ได้อึดอัดครับ พี่แค่อยากอวดชาวบ้านเฉยๆ ว่าพี่มีแฟนน่ารัก แล้วนี่ไงครับ วันนี้พี่ได้จับมือน้องหลิวอวดชาวบ้านแล้ว พี่ซันพูดพร้อมชูมือข้างที่เราจับกันขึ้นมา ก่อนจะหันมาส่งยิ้มอันอบอุ่นให้ผมอีกครั้ง ยิ้มหน่อยสิครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้าใจ ผมเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าคมของคนตัวสูง พร้อมส่งยิ้มให้ ยิ้มที่หมายถึงการขอบคุณ ยิ้มที่หมายถึงความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ ยิ้มที่หมายถึง รักผู้ชายคนนี้มากขึ้นทุกวัน ให้มันได้แบบนี้สิครับ เรามาเดทกันทั้งที น้องหลิวจะมาเศร้าได้ไง จริงไหม ครับ ครับ ไปดูพระอาทิตย์ตกกันครับ ครับ เรากุมมือกัน เดินไปยังหาดทราย ลมทะเลยามเย็นตีหน้าเบาๆ บวกกับไออุ่นจากมือของคนสำคัญที่แผ่มายังมือของผม มันทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูก ผมหยิบมือถือขึ้นมา ถ่ายรูปมือที่จับกันอยู่ของเราไว้ อย่างน้อยๆ ก็เป็นบันทึกในความทรงจำว่า ครั้งหนึ่ง ผมมีความสุขมากแค่ไหน พี่ซันพาผมเดินลัดเลาะมาตามชายหาด ที่ข้างทางประดับด้วยไฟระย้าหลากสี จนมาถึงร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่ตกแต่งด้วยไฟหลากสีเช่นกัน โซนรับรองลูกค้ามีทั้งนั่งอยู่ในร้าน และซุ้มที่อยู่ริมหาด ค่อนข้างเป็นส่วนตัว พี่ซันพาผมมานั่งอยู่ในซุ้มในสุดของร้าน ก่อนที่จะมีพนักงานมารอรับออเดอร์ น้องหลิวครับ แพ้อาหารทะเลหรือเปล่าครับ หลิวแพ้กุ้งครับ งั้นเราก็ทานอย่างอื่นที่ไม่มีกุ้งก็แล้วกันเนาะ คือแพ้ในที่นี้หลิวหมายถึง แพ้แบบที่เห็นแล้วหยุดกินไม่ได้อะครับ แสบจริงๆนะเรา แฟนใครเนี่ยหึ งั้นก็เอากุ้งเผาตัวโตๆแล้วกันนะ ไม่พูดเปล่านะครับ ยกมือขึ้นมายีหัวผมอีก ที่พี่ซันยีหัวผมได้ ก็คือผมนั่งตัวติดกับแฟนเลยล่ะครับ อย่าหวังว่าผมจะนั่งฝั่งตรงข้าม เพราะเท่าที่ผมเดินเข้าร้านมา ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนี่ มองแฟนผมตาเป็นมันเลย เพราะฉะนั้นผมต้องแสดงให้ทุกคนได้รู้ทั่วกันเลยครับว่าไผเป็นไผ โดยเฉพาะพนักงานสาวสวยที่ยืนตัวบิดรับออเดอร์ที่แฟนผมสั่งอยู่ตอนนี้ น้องหลิวครับ เอาอะไรเพิ่มไหมครับ ไม่ครับ เดี๋ยวอ้วน แฟนจะไม่รัก ผมพูดพร้อมชายตาไปมองคนที่ยืนจ้องแฟนผมอยู่แบบไม่วางตา แต่ทว่า เธอไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับ ยังจ้องอย่างกะจะกลืนกินแฟนผมไปทั้งตัวอย่างนั้น พกกลับบ้านได้ คงพกแหละ ผมว่า ไม่รัก ไม่ลงหรอกนะครับ พี่ซันพูดพร้อมกุมมือผมไว้ เอาอีกแล้วครับ ทำใจผมสั่นอีกแล้ว แต่เห็นหรือยังครับคุณผู้หญิง ว่าคนที่คุณกำลังจ้องอยู่ เขามีแฟนแล้ว นั่นก็คือผม น่ารักจังเลยนะคะ ผมกับพี่ซันหันไปมองเจ้าหล่อนพร้อมกันหลังจากที่เธอพูดออกมา แต่ก็ยังไม่มีคำพูดใดๆออกจากปากเราทั้งสองคน คือขอโทษค่ะ คือรออาหารสักครู่นะคะ พอพูดจบ เธอก็รีบเดินออกไปทันที แต่ยังมีหันมามองอีกนะครับ แต่เสียใจด้วย คนนี้ของผมครับ พี่ซันครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ น้องหลิวก็ตอบแทนพี่ด้วยการรักพี่ให้มากๆสิครับ พูดมาได้ ไอ้คนบ้า แค่นี้ก็รักไม่รู้จะรักยังไงแล้วเถอะ ว่าไงครับ ครับครับครับ รับปากแล้วนะครับ ทำให้ได้ล่ะ รับปากที่ไหนครับ ใครรับปาก มั่วแล้ว เขินอีกแล้วครับ เขินไม่ไหว ดีนะครับ ที่อาหารที่สั่งมาเสิร์ฟซะก่อน ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ผมคงโดนคนตรงหน้าหยอดจนหัวใจวายตายแน่ๆ อร่อยไหมครับ พี่ซันถามขึ้น เมื่อเราทานอาหารเสร็จ และออกมายืนอยู่หน้าร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อร่อยมากครับ ไม่อร่อยได้ยังไงล่ะครับ ผมกินจนพุงกางแล้วนี่ บอกเลย แต่พี่อร่อยกว่านะ น้องหลิวอยากกินดูไหม พี่พูดจริงๆนะ ไปกันครับ ไม่พูดเปล่าครับ คว้ามือผมมากุมไว้ แล้วจูงผมเดินตามไป ที่ชายหาดทางเก่าที่เราเดินมาด้วยตอนแรก ไปไหนครับ คงไม่พาผมไปกินพี่หรอกนะ ไอ้คนบ้า กลับบ้านไงครับ คิดไปถึงไหนของเรา ยังมีหน้ามามองหน้าผมแล้วยิ้มหล่อๆให้อีก คนอะไร ขยันทำใจผมสั่นอยู่เรื่อยเลย ก็พูดให้คิด ก็คิดแหละครับ ว่าไงนะครับ เชี่ย ผมไม่ได้คิดในใจหรอกเหรอครับ คิดดังจัง พี่ได้ยินหมดเลย สรุปว่า น้องหลิวคิดยังไงเหรอครับ อยากชิมพี่จริงๆใช่ไหม เปล่าครับ ผมรีบปฏิเสธไปทันทีที่ตั้งสติได้ ใครจะพูดออกไปว่าอยากชิมจริงล่ะ บ้าบอ เด็กน้อย พี่ซันพูดพร้อมยกมืออีกข้างที่ไม่ได้จับมือผมขึ้นมายีหัวผมอย่างเอ็นดู เขาเอ็นดูผมแหละครับ ผมดูออก ก่อนที่เราจะเดินจับมือกันมาหยุดอยู่ตรงชายหาดที่ใกล้กับรถของเราที่จอดอยู่ ขอผมนั่งซึมซับบรรยากาศดีๆก่อนกลับสักหน่อยได้ไหมครับ ได้สิครับ คนตัวสูงข้างผมตอบกลับมา ก่อนที่เราสองคนจะนั่งลงบนชายหาดสีขาวข้างกัน มือที่ยังกอบกุมกันอยู่ไม่ยอมปล่อยทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจ ปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก สายตาของผมมองไปยังทะเลตรงหน้า รับลมเย็นๆที่พัดผ่านเข้ามาทำให้ผมเผลอเอนหัวของตัวเองซบลงไปกับไหล่กว้างของอีกคนตัวสูงที่นั่งอยู่ข้างๆ มีความสุขจัง ถ้านี่เป็นฝัน มันก็คงเป็นฝันที่ผมไม่อยากจะตื่น ขอบคุณมากเลยนะครับ พี่ซัน ค่ะ ก็จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 12 ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอีบุ๊กเรามีข่าวดีมาบอกค่ะ คือเขามีงาน e-book fair ตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมนี้ถึงวันที่ 23 ลดกระหน่ำ summer sale กันไปเลยค่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ฟังท่านใดสนใจก็กดลิงก์ข้างล่างตรงคอมเมนต์ที่เราแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไง ก็ฝากกดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ